มิว ศุภศิษฎ์ทวิตเดือดใส่แฟนคลับ ไม่มีการศึกษา โรคจิต อ่ะ เดี๋ยวเอ็มตัวแทนหมู่บ้านมาพูดถึงเรื่องนี้ให้ฟังแบบสองมุมเหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวเท้าความมันก่อนก็คือมิว ศุภศิษฎ์เนี่ยเขาเปิดเผยว่าเขามีแฟน และเขาก็กำลังจะแต่งงานด้วย แล้วก็มีแฟนคลับที่เป็นแฟนคลับคู่จิ้นของเขาว่ามิวกลัฟอะไรแบบนี้ก็มาแบบ พูดถึงว่าผิดหวังอะไรแบบนี้ มันก็เป็นเรื่องปกติที่แฟนคลับบางคนที่เขาจิ้นน่ะเออพอเขาเห็น คู่มีแฟนเขาอาจจะมาปกป้อง ผมว่าเขาน่าจะเป็นแฟนคลับฝั่งกลัฟอะไรเงี้ยกลัวน้องเสียใจนู่นนั่นนี่อะไรแบบนี้เออมิวก็เลยออกมาโพสต์แบบค่อนข้างรุนแรงก็เขาอาจจะโดน เม้นมาแบบแรงๆหลายๆหลายๆครั้งแล้วด้วยก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะพูดเป็นสองมุมแล้วกันนะครับอ่ะพูดฝั่งมิวก่อนแล้วกันอย่างมิวเนี่ยพอโดนคำพูดแรงๆอะไรใดๆมาเนี่ยบางทีคนเรามันก็ มีความรู้สึกมีจิตใจอะเนาะเออบางทีอธิบายไปแล้วก็ ยังไม่ฟังอธิบายว่ามันเป็น fan service นะเป็นเรื่องของการแสดงนะบางทีแฟนคลับก็ไม่เข้าใจ ใช่ไหมครับก็ยังไปโพสต์ว่านู่นว่านี่ทำไมต้องทำให้ผิดหวังทำไมต้องทำให้น้องเสียใจต่างๆนานาหลายๆอย่าง โอเคนี่ก็เป็นฝั่งที่แบบมิวเขาอาจจะ หมดความอดทนความอดทนของแต่ละคนต่างกันอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นอีกมุมนึง การที่มิวเป็นคนบุคคลสาธารณะเป็นนักแสดงเนี่ย การทำ fan service นี่ถูกต้องแล้ว การที่จะมีความรู้สึกที่จะพูดอะไรออกมาเนี่ยมันก็มีได้ครับสมัยนี้มันมีได้หมด แต่ การที่พูดถึงว่าแฟนคลับว่า ว่าเป็นเหมือนโรคจิตอะเออบอกว่า โทรปรึกษาจิตแพทย์อะไรสักอย่างเนี่ยเบอร์เบอร์มาอะไรแบบนี้แล้วก็เรื่องการศึกษาเหมือนด่าแฟนคลับว่าไม่มีการศึกษา คุณอย่าลืมนะคุณมีแฟนคลับสนับสนุนตรงนั้นคุณทำให้คุณมีงานเยอะแยะมีเงินทองสุขสบายร่ำรวยกว่าเขา และคุณก็ต้องยอมรับอย่างผมเองก็เคยมีแฟนคลับบ้างเล็กๆน้อยๆแฟนคลับแต่ละคนพื้นฐานต่างกันความรู้สึกต่างกันความคิดต่างกันความชอบต่างกัน เขาก็ต้องคิดไปต่างๆนานาจะจินตนาการอะไรมันก็เป็นความสุขของเขาเว้ยเหมือนเวลาเราจินตนาการเรื่องอะไรต่างๆที่เราชอบอะไรแบบเนี้ย เออก็ไม่ควรไปใช้คำรุนแรงแบบนั้นเขา support คุณขนาดนั้นคุณควรมีวุฒิภาวะมากกว่านี้มั้งใช่ไหมทำไมอ่ะการแค่ถ้าแฟนคลับมาพูดมานู่นมานี่มาอะไรคุณก็รู้อยู่แล้วว่าคุณเป็นบุคคลสาธารณะ ถูกปะถ้าคุณเป็นคนธรรมดาแล้วป้าข้างบ้านมาด่าคุณคุณจะด่ามันกลับโอเคอันนั้นอันนั้นง่ายแต่คุณอยู่ตรงจุดนั้นเนี่ย คุณแค่ยิ้ม หรืออยู่เฉยๆ และทำให้เรื่องราวอ่ะ คุณจะแต่งงานอะไรไปเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเดี๋ยวแฟนคลับเขาก็ซึมซับความรู้สึกไปเดี๋ยวมีเรื่องใหม่เขาก็ไปเสพเรื่องใหม่ มันก็จบแล้ว การที่คุณไปว่าเขาแบบนี้แสดงออกแบบนี้ ไม่รู้ดิคุณจะไม่สนใจว่าคุณมีงานดีงานเด่นรวยอยู่แล้วหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ย มันมันก็ไม่เหมาะสมหรือเปล่าเออเราพูดกันตามตรง เออถ้ากลับไปมุมเขาอีกทีก็คือมันก็เป็นสิทธิของเขาที่เขาจะมาแบบเฮ้ยกูก็มีอารมณ์กูก็โมโหเป็นกูก็โดนคำพูดที่เหี้ยมาคำพูดแย่ๆมากูต้องมารองรับอารมณ์ทุกคนเหรอใช่ครับมึงต้องรองรับอารมณ์ทุกคนพอสมควรเพราะมึงอยู่จุดนั้นไง อ่ะพูดกันตรงๆว่าถ้ามึงไม่มีพวกเขาดันแฟนคลับดันขึ้นมา มึงจะดังหรือเปล่า มึงก็จะไม่ดัง อ่ะผมพูดสองมุมแบบนี้ไม่รู้ว่าแฟนคลับมิวก็จะเห็นเข้าข้างมิวจะมาด่าผมหรือเปล่าก็ด่าได้ครับถ้าเห็นไม่ตรงกัน แต่ถ้าเกิดฝั่งอีกอีกฝั่งหนึ่งตอนที่มิวมีคดีเรื่องมีเรื่องราวเดี๋ยวไม่ใช่คดีไปก๊อป เอ็ม วี ก๊อปเพลงนู่นนั่นนี่อีกฝั่งหนึ่งก็โจมตีกันไปโจมตีกันมา แต่ฝากถึงนะแฟนคลับทั้งสองฝ่ายอะเวลาโจมตีกันเนี่ยไม่ใช่ไปแซะไปด่ากันมั่วตัวหมดให้มันเป็นปัญหาบางทีบางคนทะเลาะกันตบตีกัน อย่าเป็นขนาดนั้นนะ เสพศิลปินให้มันมีความสุขนะเว้ยอย่าให้ผมด่านะเข้าใจป่ะ เดี๋ยวเรื่องราวใหม่พวกมึงก็ต้องไปเสพดราม่ากันอีกมึงเอาเวลาไปเครียดเรื่องอย่างอื่นจริงๆไม่ควรเครียดเรื่องเหี้ยอะไรเลย คือมึงมีปัญหาก็แก้ไขมึงเอาเสพศิลปศิลปินน่ะไปเป็นความสุขชดเชยกับที่มึงเครียดงานเครียดเรื่องที่บ้านเรื่องเหี้ยอะไรที่มึงต้องเจอเจอแย่ๆเข้าใจไหมเออสำหรับเรื่องนี้คือ ผมก็ฝากเตือนนักแสดงทุกคนเลยแล้วกันนะครับบางคนมันก็เหลิงแหละมันก็คิดได้บ้างไม่ได้บ้างปากไวบ้างแต่บางทีก็ต้องเห็นใจเขาว่า คือบางทีสื่อก็ ก็สื่อสื่อแบบเขาเรียกว่าต้องการขายข่าวอ่ะก็ใช้แบบคำพูดแรงๆแต่นี่มันไม่ใช่สื่อไงอันนี้มึงโพสเองเลยไงใช่ไหมมันก็เลยส่งผลเยอะเหมือนกันหลายๆอย่างคืออยู่เป็นศิลปินมันก็ทำตัวยากเหมือนกันนะจะขยับตัวชีวิตพื้นที่ส่วนตัวอะไรมันยากแต่มันก็แลกมาด้วยชื่อเสียงและรายได้ไงอย่างแฟนคลับเองก็ก็บางทีก็ต้องพูดให้ระวังเหมือนกันนะเออแต่ก็ไม่รู้ว่าทำให้มันถูกจุดอะพอดีพอดีนะฝากไว้เลย